ครับวันนี้มากราบนมัสการ
ไม่ได้หรอกแต่เดิน
หลวงตาใส
มันเมื่อยหมดตัวเนื้อเนี่ย
วัดสามชุกนะครับก็ท่านก็ตอนนี้ก็ป่วยออดออดแอดแอดนะครับเห็นเมื่อไม่กี่วันนี้บอกเป็นเบาหวาน
เบาหวาน
เบาหวานเบาหวานปกติท่านก็ไม่ค่อยจะ เป็นโน่นเป็นนี่อยู่แล้วนะครับ
เบาหวานปวดเมื่อยหมด
ครับ
ตัวเนื้อ
เดี๋ยวถามก่อนหลวงตานี่คนที่ไหนเนี่ย บ้านหลวงตาบ้านอยู่ที่ไหนบ้านน่ะ
ฮะ วันหยุดเนี่ยทุ่งหนองเคใต้โรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อ ใกล้ๆบ้านอาจารย์เกิดอาจารย์เกิดเขาอยู่บ้านสระ
จนเกิดอยู่บนสระ
เออ กี่พรรษาหลวงตาบวชมาเนี่ย
ฮะ
กี่พรรษาแล้ว
เขา40หรือมั้ง
40หรือไง ก่อนอาจารย์ทวีป่ะ
ฮะ
ก่อนอาจารย์ทวีหรือรุ่นเดียวกันบวชอ่ะ
ร่างอาจารย์ทวี
อ๋อหลังอาจารย์ทวี
อาจารย์ทวีบวชแล้วเขาไปอยู่ทุ่งเทพ ร่างหลายปี
ศึกมาเอ้ยบวชมาตลอดเลยนะผมไม่คิดศึกแล้วนี่ <laughs> ป่านนี้แล้วเนี่ย
ก็วันนี้แล้วจะไป
<laughs> ไม่ต้องพูดแล้วนะ
ยังนึกสงสารพระไก่พระเป็ดนี่เดี๋ยวเราไป
นั่นแหละสิเนี่ยหลวงตาแกก็
อยู่ยังไงไม่รู้
ไม่ต้องห่วงไงหลวงตาอย่าไปห่วงมัน
อุปถัมภ์ หมาแมวไว้เยอะเลยนะครับ
ว่า พวกหมาพวกอะไร
เดี๋ยวเขามี
หลวงตาท่านอุปการะไว้เยอะ
คนดูแลเอง
ไม่รู้
แมวไก่ แต่ก่อน
เดี๋ยวเขามีคนดูแลเองหลวงตาอย่าไป
ไม่รู้ทำไมดูแลก็ตาย
ห่านก็เคยมีใช่ป่ะ
ห่านเมื่อก่อนให้กับไปหมดแล้ว
เออ
หมามันกัด
อ๋อมันหมามันก็จะฟัดมัน
อย่าไปผูกจิตผูกใจกับมันเดี๋ยวมีคนดูแลเอง
หมามันค่อยกัด <laughs> ไม่รู้
แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วอาการน้องตา
ก็อาการก็ดีแล้วล่ะห้องชั่วแต่ยังไม่ปกติ
อืม อืม
ยังไม่ปกติ
งั้นนะติก็อย่างว่านะหลวงตาที่
ยังไม่
เท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่ค่ะ
อายุหลวงตาเท่าไหร่ปีเนี้ย
86
86หรือไงโอ้ก็ใกล้90แล้วเนี่ย
86
86ท่านเกิดนี้เป็นหลานใช่ป่ะ
ล้าน
โอ้
ลูกพี่สาว
ลูกพี่สาว แล้วโยมพี่สาวท่านยังอยู่ไหมท่านเกิดอ่ะ
ไม่อยู่หรอกตายหมดแล้วพ่อก็ตายแม่ก็ตายหมดแล้ว
ไม่อยู่ไปแล้วนะ อ๋อหมดแล้ว ก็ดีมาบวชอยู่ด้วยกันนี่ได้ช่วยกันดูแลนะ
<laughs> ได้เกิดก็
ท่านเกิดให้ไปเป็นเจ้าอาวาสที่ไหนก็ไม่ยอมไป
ไม่ไป
ไม่ไปจะอยู่แต่ว่าสามชุกนี่นะ
<laughs>
<laughs> สงสัยจะต้องภาคบังคับเลย <laughs> อยู่จนเป็นภาคบังคับ ก็ใครที่ผ่านมาที่วัดสามชุกนะครับก็มาเยี่ยมหลวงตาได้นะครับหลวงตาใส ซึ่งหลวงตาก็เป็นรองเจ้าวาดวัดสามชุกนะครับ
ที่เห็นท่านนั่งเหมือนขี้ผึ้งเลย
ก็ จริงๆท่านอยู่ในกุฏินี้นะครับข้างบนก็จะมีพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับที่หลวงตา เก็บไว้นะฮะของเยอะนะครับใครที่อยากจะดูของเก่าของโบราณที่หาชมได้ยากนะครับ หลวงตาท่านก็สะสมไว้นะครับที่เห็นนี้เนี่ยกระบุงกระบาย เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆนะครับหลวงตาก็เก็บไว้
นี่ก็ของโบราณนะที่เป็นลูกตุ้มมันนะ
อ๋อลูกตุ้มเนี่ยนะลูกตุ้มชั่งกิโลหรือไงตา
ของโบราณที่คนเราล่ามนักโทษ
อ๋อเนี่ยอ๋อรำนักโทษไม่ใช่ลูกตุ้มกิโลนะ นนก็อองโอ่งนึงก็เก่าเลยที
นอกก็ตก นอกก็ตกจะ30 โลเอาละมั้ง
โอ้โหเนี่ยนะอ๋อสำหรับนักโทษใช่ป่ะ
ลองมายกเลยไม่ขึ้น
<laughs> ลากไม่ไหว
ต้องมือดึงขึ้นจริง เข้า
แล้วใครที่เอามาให้หลวงตาเนี่ยเขาของที่แรกเดิมมันคิดยังไงหลวงตาถึงได้ทำพิพิธภัณฑ์นะ
คน อันนี้ของคนบรรษัท
อืม
เนี่ยเขาไปหาเห็ด
อ๋อเจอ
ไปเจองวงมันเขาก็เลยขุดขึ้นมา
โอ้ โอ้ดีเอามาถวายหลวงตา
เลยก็มาถวาย
เก็บไว้เดี๋ยวลูกหลานชั่งกิโลกินหมด
ครับนั่นแหละ
<laughs> ของโบราณเลย
ที่เขา <laughs>
แล้วหลวงตาไม่ได้ออกบิณฑบาตแล้วตอนนี้
ไปไม่ไหวทั้งกับไปผ่าอกมันผ่าหัวใจเนี่ยทำหัวใจเนี่ย
ไม่ไหวนั่นนะ ครับก็
ไปไม่ไหว เดินไกลก็
ไม่ได้เลย
ยิ่งเดี๋ยวนี้ยิ่งเหนื่อยหยัดมากเลย
จ้ะจ้ะจ้ะตามอายุอะหลวงตา
ครับ
ตั้งแต่มาเป็นเบาหวานเนี่ยเหนื่อยโอ้โห
นั่นน่ะสิ
เดินไปแค่ให้อาหารแมวที่โรงท่านนะ โอ้โหต้องหยุดต้องเที่ยวทำเที่ยว
ครับก็กินยาหน่อยแล้วกันหลวงตา
เหนื่อย ฮะ
หมอให้ยากินก็กินยาหน่อย
มันกินยาเข้า
<laughs> นั่นน่ะสิมันจะได้คุม
กินยาเข้า
เบาหวานได้
กินยาเข้ากินยาของเราชาวบ้านที่ว่าอะไรดีก็มากิน
อืม อืม
ตอนนี้ก็กินไอ้ลูกไอ้พนันลาก
ตามีอะไรให้พรลูกหลานบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวเพื่อ ลูกหลานจะมากราบไหว้ที่นี่มีอะไรให้พรบ้างหลวงตา
ก็มี เอาละมา สุขกายสุขใจสาธุฉัน ว่าเป็นพระอัสสาในฤทธิริสนิจังวุฒาปจายิโนจัตตารโรไวโกปโตมังรังกจติดีแล้วสาธุเอาละสุข
หมดแล้วค่ะนะ
เอานะ
กายสุขใจกันลูก
นั่นน่ะสิมานั่นเก็บหลวงตาไว้บันทึกไว้เดี๋ยว เพื่อลูกหลานเพื่อใครจะมากราบไหว้หลวงตานะไปไหนไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไปไหนไม่ไหวแล้ว
ก็ นึกถึงหลวงตาก็มาเยี่ยมได้ที่วัดนะครับหลวงตาท่านก็
ที่วัดนี่แหละสาธุ
เป็นรองตอนนี้งานกิจเพื่อ
รองเจ้าวาด
ครูทรงครูสวดไม่ได้ไปเลยสิครับครูสวดไหวพอไหวไหมพอได้
ก็ จะ ไปไม่ไหวเขาพวกนี้เขาก็จะสวด
อ๋อพรุ่งนี้ก็มีบวช
นะเขาจะลองดูเดี๋ยวพวกนี้อีกเจ้าพวกนี้ก็จะบวชอีก
ที่วัดเนี่ยนะแต่ก็ยังพอไหวยังสู้
นะ ยังไหวพอไอ้ นั่นยังไหวแต่มันข้างข้างเนี่ยมันจะไปนั่งไปอะไรเนี่ยมันก็
นั่งนานไม่ได้
จะเป็นท้อแท้ตรงนี้เท่านั้นเนี่ย
นั่นน่ะสิไป
แต่ไอ้คำสวดคำอะไรก็ยัง
อายุเยอะแล้วอ่ะ
จำได้
นั่นน่ะสิ
ยังแม่นอยู่
ยังแม่นอยู่นะ
แต่ไอ้ร่างกายปวดเมื่อยนี่เนี่ย
มันจะเป็นหวัดด้วยหรือเปล่าหลวงตา
ฮะ
มันจะเป็นหวัดด้วยเปล่าเป็นไข้หวัดด้วยเปล่า
ท่านนะเหรอ
จ้ะ
ครับก็
ไม่มีนะ
มันจะปวดได้เมื่อย
ป้าย
ไม่เป็น
กุฏิของหลวงตานะครับพระสมุใส
ก็ปกติดีนะแต่
ติก
มันเมื่อยมันปวด
ขวิโรนะครับรองเจ้าอาวาสวัดสามชุกนะครับ ก็มากราบหลวงตากันได้นะครับมาเยี่ยมมาเยียนนะครับใครคิดถึงก็หลวงตาบวชมา40 กว่าปีแล้วนะฮะ ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ